สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะสอนรับของฟรีนั่นเองฮู้ฮู้ แบบนี้ก็จะเรามา spoil นั่นเองนะคะ ทุกคนก็คือเราจะต้องรอหน้ากากนั่นเองค่ะทุกคนนี่ หน้ากากเราเนี่ยจะมา spoil นั่นเองนะคะ ทุกคน เราสามารถซื้อ item ได้ด้วยนะคะ ทุกคนนี่ เสียงอาจจะแปลกๆไปหน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเป็นโรคภูมิแพ้นะคะ ทุกคนอ่าเราก็เลยเก็บหัวใจเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนอ่าเก็บหัวใจเพื่อแลกกับ UGC นั่นเองนะคะ ทุกคน นี่อาจจะมีทรงผมที่ยังไม่ได้หมดเขตนะคะ ทุกคนทรงผมที่หมดเขต หรือทรงผมที่ยังไม่ได้หมดเขตนะคะ ทุกคนทรงผมที่หมดเขตแล้วเนี่ยจะเหลือเป็นศูนย์นั่นเองนะคะ ทุกคนต้องรีบมารับก่อนมันหมดเขตนะคะ ทุกคนเราสามารถซื้อ item โกงได้ด้วยนะคะ ทุกคนก็คือ วิ่งความเร็วนะคะ ทุกคนความเร็วก็คือเจ็ดสิบห้า Robux นั่นเอง ถ้าใครมี Robux สามารถซื้อได้ด้วยนะคะ ทุกคนเราจะได้วิ่งเร็ว เราจะได้วิ่งไวและเก็บดวงหัวใจนะคะ ทุกคน เป็นการโกงนะคะ ทุกคน อ่า แบบนี้ก็จะมาสอนของเฟรนนั่นเอง หน้ากากนี้ยังไม่ได้ ถูกเปิดนะคะ ทุกคน เขาก็เลยมา spoil ก่อนนะคะ ทุกคน หน้ากากจะมาวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ ทุกคน อย่าลืมไปดูนะคะ ทุกคน หน้ากากจะมาวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะคะ ทุกคน ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ทุกคน ก็คลิปสำหรับของฟรีเนี่ยมีแค่นี้นะคะ ทุกคน แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย